ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันสูตรบำรุงรักษาดวงตา แก้อาการตาฝ้าฟาง ตาพร่ามัว กล้ามเนื้อดวงตาเมื่อยล้า และเวลามองจะเห็นเส้นขึ้นที่จอภาพ วิธีนี้แก้อาการแบบได้ผล และก็แสนจะง่ายมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะเป็นผักบุ้งนาหรือว่าผักบุ้งแดง สำหรับผักบุ้งนาหรือว่าผักบุ้งแดงตัวยาก็จะเข้มข้นกว่า ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ใช้ผักบุ้งจีนแทนก็ได้ค่ะ ผักบุ้งแดงที่เกิดตามท้องไร่ท้องนาทานกับส้มตำหรือว่าจะต้มจิ้มน้ำพริกรสชาติอร่อยๆแม้กระทั่งมาทำเป็นชาบำรุงสายตารสชาติก็อร่อยและแก้อาการแบบได้ผลอีกด้วยนะคะ ผักบุ้งนาพอเราเก็บมาแล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ล้างเอาเศษดินหรือว่าเศษปุ๋ยออก แล้วก็จะมีลูกมะกรูดสำหรับหม้อนี้จะใช้สองลูกค่ะ ล้างให้สะอาด ผักบุ้งก็หนึ่งกำใหญ่สำหรับมะกรูดก็จะใช้สองลูก มะกรูดล้างเสร็จแล้วก็นำมาหั่นครึ่งแบบนี้นะคะ ผักบุ้งก็ทำเป็นกำไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟใช้น้ำที่สองลิตร เปิดไฟแรงแล้วรอให้เดือด พอน้ำเดือดก็นำผักบุ้งและมะกรูดลงไปต้มเลยค่ะ กดผักบุ้งและก็มะกรูดให้จมน้ำ ปิดฝาแล้วก็ใช้เวลาต้มที่ห้านาที พอครบห้านาทีก็ปิดไฟ ถ้าหากท่านไหนต้องการดื่มแบบน้ำชาขั้นตอนนี้ก็ดื่มได้เลยนะคะ วิตามินเอจากผักบุ้งก็จะช่วยบำรุงสายตา สารที่ออกมาจากลูกมะกรูดก็จะช่วยให้นอนหลับสบายและต้านอนุมูลอิสระ และยับยั้งเซลล์มะเร็งให้เจริญเติบโตช้า และมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ และสำหรับวิธีบรรเทารักษาอาการเมื่อยล้าดวงตา ตาพร่ามัวตาพร่าฟางด้วยไอน้ำ อันดับแรกเลยก็เตรียมผ้าผืนใหญ่ๆหนึ่งผืนแล้วนำหม้อที่เราต้มมะกรูดกับผักบุ้งมาวางไว้ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับการวางหม้อก็ระวังความร้อนด้วยนะคะ เอาที่สะดวกของแต่ละท่านเลยค่ะ คลุมให้มิดแบบนี้แล้วก็ก้มลงไปให้ห่างประมาณสองฟุต ในช่วงเวลาที่เราอบไอ้น้ำก็เป่าลมออกจากปาก เพื่อให้ไอ้น้ำจากหม้อระเหยเข้าโดนกระทบใบหน้าและดวงตา ระหว่างนี้ก็กระพริบตาทีๆ การกระพริบตาก็จะช่วยล้างดวงตาให้มีความสดใสแล้วก็คลายอาการเมื่อยล้าก็จะช่วยให้การมองเห็นสว่างสดใสขึ้นค่ะ ในช่วงอบแต่ละครั้งก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที หรือว่าจนกว่าเราจะทนไหว ถ้าทนไม่ไหวก็เงยหน้าขึ้นแล้วก็ก้มลงอบต่อ ใช้เวลาอบทั้งหมดก็ประมาณ ห้า นาทีก็พอค่ะ และอาการเวลาเรามองเห็นเป็นเส้นๆที่จอภาพก็จะลดลงแล้วก็จะหายไป สำหรับวิธีรักษาอาการตาพร่ามัวตาเมื่อยล้า ยายแต้วทดลองมาแล้วได้ผลค่ะ เพราะว่าการทำคลิปการตัดต่อแต่ละคลิปใช้สายตาเยอะมากๆ ความร้อนจากไอ้น้ำก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณรอบดวงตาเราผ่อนคลาย กลิ่นหอมๆจากมะกรูดก็จะช่วยให้เราสดชื่นขึ้นค่ะ และถ้าหากจะดื่มเป็นน้ำชารสชาติก็อร่อยดื่มง่ายกลิ่นหอมๆจากมะกรูด และมีความเปรี้ยวเล็กน้อยจากลูกมะกรูดหรือแทบไม่ได้รสเปรี้ยวเลยค่ะ และวิธีการดื่มก็สามารถดื่มได้ทั้งวันจิบเป็นน้ำชา หรือว่าถ้าหากดื่มก่อนนอนก็จะช่วยให้หลับสบายดีขึ้น ก็เป็นการพักผ่อนสายตาไปในตัวอีกด้วยนะคะ ถ้าหากท่านไหนกำลังมองหาวิธีบำรุงสายตา และอาการนอนไม่หลับก็ลองไปทำสูตรนี้ดูนะคะ ใช้ได้ทั้งสองวิธีวัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆเลยค่ะ ค่ะสิ่งดีๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณที่ดูจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ